โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยมาอยู่ในหน้าช่องของผมนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผู้ติดตามผมมีอยู่ที่ 9.7 หมื่นคนหรือ 97,000 คนนั่นเอง ก็อีกแค่ 3,000 คนเท่านั้นนะจะถึง 100,000 sub แล้วเนี่ยอย่าลืมที่จะกดติดตามไปเรียกเพื่อนมากดติดตามก็ได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนชอบผมนะก็ฝากกันด้วยนะผมถ้าถึง 100,000 sub เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเปิดหน้ากันนะครับโอเคแต่ก่อนอื่นเลยในวันนี้เราไม่ได้จะมาพูดถึงตรงนี้กันเราจะมาพูดถึงในคลิปเก่าของเราในคลิป build a boat คลิปนี้นั่นเองซึ่งผมได้พูดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าถ้าเกิดว่าเม้นไหนเนี่ยที่เป็น
Okay.
top เม้นเนี่ยเราจะเอามาในการทำคลิปนั่นเองก็สำหรับที่ผมได้เม้นโอ้โหมีผลตอบรับดีมาก640 คอมเมนต์อ่านให้ตายยังไงจะอ่านหมดเนี่ยคือจริงๆเนี่ยผมอ่านพอสมควรนะแต่ไม่ถึงกับอ่านหมดนะคืออ่านพอสมควรนะ
Okay.
ก็ต้องขอขอบคุณด้วยเลยที่คนชอบนะครับผมโอเคเราจะมาดูนะผมอันเมนต์นี้มีคนดันประมาณ17คนนะก็พี่ลองสร้างทุกอย่างให้เป็นโต๊ะดู มีโต๊ะตั้ง400กว่าอันแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเมนต์นี้ไม่ใช่ top เมนต์ เรามาดูกันต่อนะครับผม ตัวละครพี่ไม่มีมงกุฎกระเท่ดีนะแน่นอนอีกกดไลค์ให้ด้วย <laughs> โอเคนะผมเรามาดูกันต่อนะผมจริงๆเนี่ยอันเมื่อกี้ไม่ใช่ top เมนต์นะผมมันจะมีคนที่แบบเป็น top เมนต์ของจริงอยู่ในโพสต์นี้นั่นเองเอ้ยอยู่ในคลิปนี้สิไม่ใช่โพสต์นะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเลื่อนหาก่อนนั่นเองนะ
1 hour later.
พี่ลองสร้างทุกอย่างให้เป็นระเบิดให้ดูหน่อยอยากดู เมนต์นี้มีคนกดไลค์27แล้วก็คนดันอีกประมาณ22ก็ใช่นะผมมันก็เยอะแต่ก็ยังไม่ใช่ top เมนต์นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับผมว่าเมนต์ที่มีคนดันมากที่สุดเนี่ยเป็นเมนต์ไหนนะผมขออนุญาตเลื่อนหาก่อนนั่นเองเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยผมงงมากเลยโอ้โหนี่ไงท่านผู้ชมผ่านไปไม่นานเจอเรียบร้อยนะผมสำหรับคอมเมนต์นี้ของน้องเกมเมอร์ไทยแลนด์นะผมก็สร้างเรือโดยใช้ทุกอย่างที่มี HP แค่1ครับ โหคนดันอยู่ที่81แล้วดูคนแบบเอ้ยคนกดไลค์81คนดันอยู่41คนโอ้โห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 ก็ดันเยอะอยู่นะสำหรับเมนต์นี้นะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำคลิปเกี่ยวกับบล็อกทั้งหมดที่มี1 HP แล้วเราจะขับกันนะผมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบล็อกที่มี1 HP เนี่ยมีอะไรบ้างนะผมในเกมเท่าที่ผมรู้นะแล้วก็ขอเป็นของที่ผมมีนะถ้าของที่ผมไม่มีอันนั้นไม่เกี่ยวกันโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าไปกันเลย Let's go ฮันแน่อยากเติม Robux ใช่ไหมล่ะต้องนี่เลย FDz Shop FDz Shop ร้านรับบริการเติม Robux พร้อมทั้งยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และกดเพชรใน All Star ด้วยสามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ฮันนั่นแน่เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นความแตกต่างหรือความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าท่านผู้ชมเห็นความแตกต่างหรือความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าครับ ผมไม่มั่นใจนะว่าทุกคนเนี่ยจะมองเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวผมหรือว่าอะไรต่างๆหรือเปล่านะแต่ก็ไม่อยากจะพูดพร่ำทำเพลงนะก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วยกันอย่างละ10 Robux นั่นเองนะเสื้อก็10กางเกงก็10นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าคนไหนอยากสนับสนุนเนี่ยสามารถซื้อได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่าง description เลยนั่นเองหรือว่าใต้ล่างคลิปนั่นเองนะถ้าเกิดว่าไม่อยากซื้อก็ไม่เป็นไรนะผมก็จะเป็นเสื้อสไตล์เดิมเลยก็คือเป็นสีแดงเป็น hood สีขาวนะผม มีปกตรงเนี้ยเป็นสีขาวแล้วก็เป็นลายไฟคือสไตล์ของช่องผมเลยคือตรงมือเนี่ยจะเป็นลายไฟแน่นอนนะแล้วก็จะเป็นกางเกงที่ผมเนี่ย create ออกมาเองก็คือกางเกงสีดำนั่นแหละแล้วก็เป็นรองเท้าสีขาวนะผมนี่ ประมาณนี้โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกันดีกว่าสำหรับคอมเมนต์ที่มีคนขอมาคือ เอาบล็อกสร้างเรือเนี่ยด้วยบล็อกทุกอย่างที่มีแค่1 HP ก็ให้เรากดบวกตรงนี้นะสังเกตตรงนี้ strength เนี่ยมันจะเขียนเลข1นะซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่า1 HP เนี่ยมันเยอะมากๆนะแล้วประเด็นคือ ผมเนี่ย จะวางยังไงหมด ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อนนะครับผมว่าบล็อกไหนมี1 HP บ้างก็มีนี่1นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะโอ้โห กี่ชิ้นวะเนี่ยที่มัน1 HP เนี่ยโอ้โห ผมคิดว่านะเราเนี่ยน่าจะเอาไปเฉพาะที่มันเป็นบล็อกนะก็ประมาณนี้ทุกคนหลังจากที่เราได้รวบรวมแล้วคือมันมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมตัดมาเหลืออยู่แค่ประมาณนี้นะทุกคนก็คิดว่าน่าจะใช้แค่ประมาณนี้ในการสร้างนะ
Okay.
ซึ่ง โอ้โหเหมือนเดิมคิดแบบไม่ออกบอกเลยว่าคิดแบบไม่ออกแล้วบอกเลยนะว่าการที่แบบให้ผมสร้างเรือสดๆในคลิปเนี่ยเป็นอะไรที่แบบยากมากๆนะแบบคือมันต้อง create ระหว่างทำคลิปไงแล้วคือแบบคิดแบบออกยากมาก โอเคทุกคนผมก็เดี๋ยวขออนุญาตคิดแบบกันทุกคนผมจะไม่ใช้องศาตรงนี้นะทุกคนผมจะไม่ปรับองศานะเพราะว่าถือว่าถ้าเกิดว่าปรับองศาเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบ มันจะค่อนข้างเสียเวลาในการทำเรือนานนะทุกคนผมจะทำเรือแบบนี้แล้วกันนะแบบที่แบบ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้อ่ะก็เป็นเรือแบบ basic อะไรประมาณนั้นนะทุกคน ประมาณนี้นะเดี๋ยวแต่ว่าผมเนี่ยต้องใช้ตลับเมตรในการช่วยสร้างนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้ตลับเมตรเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสร้างยังไงนะดูดิบล็อกอย่างเยอะทุกคนแล้วคือแบบขอให้ใครทำไม่ขอให้แบบคนที่มีบล็อกเยอะทำด้วยผมยิ่งมีแต่บล็อกเยอะอยู่ด้วยลำบากเข้าไปใหญ่เลยทุกคนโอเคไม่เป็นไรเรากำลังสร้าง โอเคปึ๊บ อะชึบ โอเคต่อไปก็เป็นทางด้านของบล็อกไม้ต่อ ปรับแล้วก็มานี้อันนี้ก็จะเป็นตัวลำเรือทุกคนอันนี้จะเป็นตัวลำเรือนะผมว่าผมน่าจะต้องขยายให้มันใหญ่กว่านี้เพราะว่าบล็อกเรามีเยอะนะทุกคนเดี๋ยวเราขยายใหญ่กว่านี้ ปึ๊บ แบบนี้ดีปะ หรือว่าแป๊บหนึ่งนะทุกคนผมว่าเราขยายมาประมาณนี้ดีกว่าอะผมเอาให้แบบขนาดแบบฟูๆไปเลยอะ ขอกันก็เอาแบบจัดให้เลยเอาแบบขนาดใหญ่ๆให้เลยละกัน โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูตรงด้านล่างกันต่อ ผมต้องมาทำด้านล่างใหม่นะทุกคนตรงนี้ปึ๊บ โอเคระหว่างสร้างเนี่ยมันอาจจะเบื่อหน่อยถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยเบื่อสามารถกอไปดูตอนจังหวะเล่นได้นะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไหนอยากได้ความรู้ในการสร้างหรือว่านั่งฟังผมบ่นเวลาการสร้างเนี่ยก็สามารถนั่งดูได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะลืมพูดไปเลยตอนต้นคลิปคลิปนี้เสียงคีย์บอร์ดดังเหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอเคมาทำต่อโอ้โห หัวมัน ช่างแบบแหลมแหลมคมมาก ยาวมาก <laughs> อะไรกันนี่โอเค ประมาณนี้ไหมแม่เอาหัวแค่เนี้ยโอเคทุกคนต่อไปเรามาทำกันต่อกันดีกว่า ปึ๊บเดี๋ยวผมขออนุญาตวางไอ้ตรงนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยไปต่อเติมด้านหน้า โอเคโอเค นี่โอ้โหบล็อกมันเยอะกว่าที่คิดอีกแล้วทุกคน อันนี้ผมใช้ไปประมาณเท่าไหร่บล็อกผมมันมีอยู่ที่ประมาณ 4,000 หรือ 5,000 บล็อกนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะสำหรับบล็อกไม้เนี่ยแต่ว่ายังเหลือบล็อกอันอื่นอีกที่ยังไม่ได้ใช้สร้างนะทุกคน โอ้โหเยอะจะจัด โอ้โหเดี๋ยวช่วงนี้เราจะ speed คลิปให้ทุกคนดูดีกว่าคนดูเดี๋ยวผมจะ speed คลิปให้นะผมเพราะว่ามันสร้างนานนะโอเค let's go
1 hour later.
โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาสร้างไปมาประมาณ20 กว่านาทีนะทุกคนเกือบ30 นาทีนะก็สิ่งที่ผมได้มาก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนกับน้องเขาบอกว่าให้ใช้บล็อก1 HP ในการสร้างผมก็เลยใช้สร้างมาเป็นประมาณเนี่ยคือทุกอย่างที่อยู่บนเรือเนี่ยเป็น1 HP หมดนะส่วนระเบิดอะไรเนี่ยถามว่ามีไหมนี่อยู่ใต้เรือเลยโอเคนะก็มีหมดแต่ว่าบางอย่างผมก็ไม่ได้ใช้มาผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงคือน้องเขาบอกว่าใช้บล็อก1 HP แต่น้องเขาไม่ได้บอกว่าให้ใช้บล็อก1 HP 1 อันในการสร้างอะไรเงี้ยต่อ1อันอะไรเงี้ยคือผมก็เลยเอามาประกอบจนมันเป็นแบบเนี้ยโอเคนะผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเตรียมเริ่มกันเลยแต่ว่าก่อนอื่นนะอย่าลืมนะผมว่าถ้าเกิดว่านั่งแบบเนี้ยยังไงยังไงก็ต้องมีเก้าอี้นะถ้าเกิดไม่มีเก้าอี้เนี่ยมันขับไม่ได้ทุกคนมันจะไปช้ามากแล้วมันจะทำให้คนดูเบื่อนะเวลามันยืดเยื้ออะไรเงี้ยทุกคนแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจะวางไว้นี่วางเก้าอี้ไว้ปึ๊บแล้วก็บวกกับว่าเดี๋ยวผมจะเอาเป็นทางด้านของสิ่งเดิมเลยนะทุกคนไม่เคยพลาดนะครับผมกับเจ้าเทอร์โบตัวนี้เลยตัวเติม นี่จริงๆมันไม่เกี่ยวหรอกว่าใช้ตัวเติมหรือตัวฟรีนะแต่ว่าใช้ตัวเติมเวลามันอัดคลิปเนี่ยมันได้อรรถรสกว่านะเพราะว่ามันเร็วมันแบบรีบๆจบคลิปอะไรเงี้ยเผื่อบางคนอาจจะเบื่ออะไรเงี้ยทุกคนเฮ้ยผมตั้งค่าบล็อกผิด มัวแต่โม้ไงลืมตั้งค่าบล็อกเลยมัวแต่โม้ไง อะไรกันนี่ โอเคตั้งค่าใหม่โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยเรือผมก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเราจะไปหาที่ save กันเดี๋ยวผมจะ save ไว้ใน boat อันนี้แล้วกันอันเก่านะเพราะอันเก่ามันไม่ค่อยมีอะไรทุกคนเราจะ save ตัวนี้ทับไปโอเค ทุกคนเราจะมาเริ่มกันเลย let's go ทุกคนน่ะตอนนี้คือเรือมันแบบ <laughs> เฮ้ยมันไม่ติดหรอทำไมมันเด้งอ่ะเฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันไม่ติดหรอมันเด้งออกไปหมดแล้วทุกคน <laughs> อะไรกันนี่โอเค โอ้ก็อันนี้มันจะเป็นอารมณ์เหมือนเรือแบบสำเภาลำใหญ่มีตู้โชว์นะตู้โชว์ถ้วยของเรานั่นเองนะ ก็โชว์ที่3นะทุกคน <laughs> แมนก็บอกไว้เลยว่าสำหรับโจทย์นี้เนี่ยเป็นโจทย์ที่เหมือนกับชี้ทางให้ชนะมากถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช้ที่ขับไอ้เจ็ตตัวเนี้ยไอพ่นตัวเนี้ยก็สามารถชนะได้เพราะว่าบล็อกมันเยอะมากๆนะคือแบบกว่าเกมมันจะชนจนหมดอ่ะก็คือชนะแน่นอน 100% นะทุกคนเพราะบล็อกมันเต็มเลยเว้นแต่ระเบิดที่อยู่ข้างในมันทำงานอันนั้นคือผมตายนะทุกคน เนี่ยอาจจะแพ้ด่านแบบนี้ทุกคนเนี่ยไอ้ด่านที่แบบมีอะไรต่ออะไรมาโจมตีเราเยอะๆเนี่ยฟู แต่ก็ข้อดีก็คือเนี่ยบล็อกมันเยอะนะมันกันแบบเละเทะเลยคืออีกฝ่ายที่โจมตีไม่โดนเลย <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหดีทุกเพื่อนๆดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่เป็นไง โอ้ easy อ่ะโอ้ค้อน ทุบบ่ไม่เป็นไร นี่ทุกคนเห็นปะก็ถือว่ามาค่อนข้างเร็วและบล็อกที่อยู่บนเรือทั้งหมดเนี่ยเป็น1 HP หมดยกเว้นไอ้เจ้าเทอร์โบที่อยู่ด้านหลังแล้วก็เจ้าไอ้ตัวนี้นะทุกคนไอ้ตัวเก้าอี้นะเพราะว่า2อย่างนี้เนี่ยถ้ามันไม่เอามา มันจะนานมากเลยนะทุกคนเวลาที่อัดคลิปเนี่ยคือมันจะนานมากๆเลยอาจจะแบบนานเวอร์จนคนดูเบื่อ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะ นี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตามที่ผมเคยบอกตอนแรกไงถ้าเกิดว่าโดนระเบิดจะเป็นยังไง <laughs> ตามภาพเลย <laughs> เรือมันใหญ่แล้วหลบไอ้แท่งสียากอะแล้วคือมันโดนทีหนึ่งคือแบบโดนระเบิดเลยอะก็คือทีเดียวตายอะไรประมาณนั้นอะจัดไปครับทุกคนอีกสักตาแปะให้มันรู้แปลว่าใครเหนือ โอเคทุกคนสำหรับรอบนี้เนี่ยเอาโหไฟกระเด็นเหมือนเคยไฟกระเด็นเหมือนเคยนะทุกคนเฮ้ยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่มีด่านผู้กันนะทุกคนรอบนี้เนี่ยถึงเส้นชัยแน่นอนโอเคทุกคน let's go ไปเลยพบฟุบฟอบฟุบฟอบ โอ้โหโคตรชิลทุกคนโอ้โห ยังไงก็ได้นะผมห้ามให้ระเบิดที่อยู่ใต้เรือเนี่ยมันพุ่งพล่านนะคือระเบิดพุ่งพล่านทีนี้ก็คือตาย แน่นอน <laughs> จริงๆทุกคนโอเคด่านหอนาฬิกาก็ถือว่าชิลนะผม แต่ว่าในหมวดหมู่รอบนี้ผมว่าด่านมันค่อนข้างชิลนะน่าจะชนะได้นะทุกคนน่าจะชนะได้เพราะว่าด่านรอบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีด่านอะไรที่น่าอันตรายนะทุกคน มั้งนะ มั้งนะ <laughs> โอเคชุบโอ้โหปาดาวกระจายมาไม่มีทางโดนหรอกคุณนายแบบคุณนายช้ามากนะทุกคนโอเคด่านนี้ก็จะเป็นด่านเห็ดพิษนะทุกคนก็ถือว่า easy มากๆเลยทุกคนนี่ easy สุดๆฟุบฟุบฟุบจริงๆเรากลิ้งไปก็ได้ด้วยฟุบ ปักอุ้ยทุกคนระเบิดด้านหลังมันเปิด ไม่ได้การละระเบิดด้านหลังมันเปิดละ ทุกคน ห้ามนะ ห้ามนะห้ามให้บล็อกด้านหลังโดนเด็ดขาดทุกคนตอนนี้ระเบิดมันเปิดแล้วถังระเบิดมันเปิดออกมาแล้วโอเคโอเคตรงนี้ต้องขับเอานะทุกคน ฟึบโอ้ โห โอ้โห คือแบบมันสามารถชนะได้ทุกคนเพียงแต่ระเบิดเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวปัญหาของกับผมเลยนั่นเองนะก็ยากมากๆเลยนั่นเองนะโอ้โหไม่น่าจะผ่านดูจากลักษณะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็สรุปแล้วก็คือไม่ชนะเพราะว่าระเบิดที่อยู่ใต้เรือเนี่ยมันเยอะเกินเนี่ย นะเราเนี่ยไม่สามารถผ่านด่านที่มันเป็นด่านสีได้ก็คือขับไปนะมันต้องเหาะไปนะแต่ว่าไอ้ผู้กันเนี่ยมันเยอะมากยังไงก็ตายเนาะโอเคนะผมอย่าลืมไปอุดหนุนเสื้อตัวใหม่ด้วยนะครับผมนี่ มีสีเดียวนะทุกคนเพราะว่าทำสีเดียวอยากให้ทุกคนแบบ support สีแดงอะไรเงี้ยนี่มีลายโลโก้นี่ ลายไฟที่มือถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ตัวละครเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เนี่ยก็จะไม่ใช่ลายไฟนะทุกคนมันจะเป็นแบบอื่นนะโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนั่นเองสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะจ๊ะ เสียงไมค์ใหม่ผมชาร์จเปล่าบ๊ายบาย